สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะคะ นี่ก็เป็นคนขอนแก่น เป็นคนเมืองพลนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เอามาทำอะไรแม่ที่ยุงจะเอามาทำอะไร ไม่เอา สวัสดีจ้านะคะ กะ นี่ก็ลุกขึ้นมาเป็นนะคะยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องก็เฮ็ด YouTube เป็นของเจ้าของนะคะกะแม่บ้านเลี้ยงลูกเนาะในยุคโควิดจังซี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังนะคะนอกจากการที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ การสร้างตัวตนเป็นยูทูบเบอร์นะคะและเฮ็ดอีหยังได้แน่นะคะพี่นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์จ้ะพี่น้องมาได้เกือบ5 ปี ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิรวยเนาะตอนขายขายหาเงินเลี้ยงลูกไปซื้อมันได้หลายอีหลีเด้ ได้2 ปีหลังที่แบบว่าขายปังมาก ทีนี้ก็เลย โลกมันดันให้เฮามาแบบ กล้าแสดงออก มั่นใจในเจ้าของมากขึ้นนะ จากปกติเฮาเป็นแค่ตัวแทนเขาอยากสิโพสต์ให้เขาเสีย ปัจจุบันเฮาก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดเป็นของเจ้าของก็รับของเขาเจ้ามาขายอยู่แต่ว่าอนาคตมันก็บ่แน่เนาะเฮาก็เลยลุกขึ้นมาเป็นสร้างช่องค่ะเอาไปเข้าไป สร้างช่องเป็นของเจ้าของนี่ล่ะก็ชีวิตของเจ้าของนี่ล่ะนี่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านจังซี่ล่ะเลี้ยงลูกอยู่ห้องอะเนาะ ข้างหน้าข้างในเป็น ชั้นพระ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันนะจ๊ะ ขายอย่างเนี้ยขายหลายอย่าง ข้าวมันไก่อยู่อ่ะเนี่ย เข้าไปทำไม ให้กินข้าวมันไก่ลูก ตอนเที่ยงไปหาเนื้อไม่เคยกินไหม ไม่กินหลายคำเติมอยู่ ที่แรงอัดไปแล้วแค่คลิปหนึ่งเมื่อกี้ อันนี้หนาแค่ทาลิปกับหนาสดพี่น้อง ทาแป้ง ชัดหรือเปล่า
3 6 7
ทำไมหกใส่โทรศัพท์ลูกรีบเช็ด เช็ดดีๆเอามือวางเอาขนมวาง มึงไปเช็ดโทรศัพท์นู่น
ล้างมือก่อน
ล้างมืออะไรก่อนล่ะเผื่อน้ำเข้าโทรศัพท์มันก็พังสิ สมองคิดเลยนี่ เช็ดหรือยังเช็ดหรือยัง น้ำเนี่ยให้โทรศัพท์ยังสวยไหมเนี่ย เล็กหน่อย เวลาเขาแอบหลาย มันก็บ่ไหวพี่น้องการที่คุมเจ้าของให้เป็นคนดีคักดีแน่นั่น หลายอย่างหลายแนวโพด แต่ว่า ลาวงการมันเด้อ นิสัยที่ไปนั่งนินทาคนอื่นหรือว่า
เป็นคนมีหัวใจ
ว่าร้ายผู้อื่นน่ะบ่เอาแล้วบ่เฮ็ดแล้ว นานแล้ว แต่เขามาขายของหลาย เป็นคนเสียงดัง ก็เสียงดังอยู่
พอแล้วเพชร
เอาไปไหนเอาไปไหน อ้อมไปทางนู้นไป ไป มันได้จากกินข้าว
กินทั้งแดงเลยกินทั้งส้วมกินทั้งแดง ทั้งส้วม กินทั้งแดงเลยกินทั้งส้วม มีทั้งแรงแล้วกินทั้งส้วมมีทั้งส้วมก็กินทั้งแรง
อ่ะ
ทั้งส้วม แรง ทั้งส้วมแล้ว
ข้าวมันไก่ อัดคลิปนี้เราสิพาไป ล้างมันนึ่งมันอีกเลยพี่น้องคนละคลิป เฮ็ดนึ่งมันแกะบักขนุนให้เด็กน้อยกินกัน แล้วนี่ยังมาแน่มือ โยนมาทำไมลูก วินาน้ำไม่กินอ่ะ ขายของเลยนะพี่น้องอ่ะนี่ค่ะตัวช่วยสบู่พิงเลดี้นะคะไว้ล้างจุดซ่อนเร้นนะจ๊ะเช้าเย็นนะคะระงับกลิ่น ลดอาการ คันตกขาวจ้ะแล้วก็ ลดการสะสมเชื้อโรคเนาะ จากแบคทีเรียนะคะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกินนำเข้าปากกินไม่พึงประสงค์กินประจำเดือนอยากจะให้กลิ่นหายไปนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้จ้ะนะคะ โอ้ย กินแล้วกับเยี่ยมก็ไป <laughs> พี่น้องนะคะ ราคาไม่แพงแถมมีเลขที่จดแจ้งถูกต้องใส่โลจ้านะคะขันผู้ใดที่อยากให้จิมี่สะอาดจิมี่หอมเนาะ39 บาทมีราคาโปรโมชั่นไหมมีค่ะ10 ก้อน250ค่ะสนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้นะที่ช่อง YouTube นี้จ้านะคะหรือแอดไลน์มาที่098504นะคะ59762ค่ะ9762มาผิดเนาะ098504นะคะ9762จ้ะนะคะแอดไลน์มาเลยนะคะ นี่ก็จะส่องว่าเป็นคนเป็นลูกค้านะคะก็อธิษฐานจิตขอให้เจอแต่ลูกค้าดีๆเนาะ ใครที่ปรารถนาที่อยากจะใช้สินค้าเราจริงๆขอให้เราได้เจอกันนะคะ ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่นต่อแล้วนะคะแต่ว่าจะทำคลิปต่อด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะแต่วันนี้ก็จะมีแบ่งปันนะคะ วิธีการบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะคะเพราะว่าเราจะทำเรื่องนี้เพราะว่าเราเป็นคนที่นับถือหลายอย่างแล้วทีเนี้ยบางทีที่เราเวลาเราบูชาเราบูชายังไงไงเชื่อยังไงให้เห็นผลนะคะสิมาบอกให้ฟังด้วยจ้ะ ขอยังไงให้ได้ผลลัพธ์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ